สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถคันนี้ค่ะเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะแต่งหล่อมากๆเลยค่ะใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะแล้วก็จะทรงยก สอง นิ้วด้วยค่ะรถรุ่นสปอร์ตเกียร์ออโต้ค่ะใส่กระจังหน้านะคะใส่คิ้วล้อใส่ล้อ ยี่สิบ ออฟเซ็ต ลบ สี่สิบสี่ เลยนะคะใส่ sport bar ของรุ่น Wildtrak ด้วยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปรีวิวทีละจุดเลยนะคะว่าเราเสริมหล่ออะไรให้กับรถคันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยค่ะหน้าของตัวรถนะคะเราก็มีปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของตัวกระจังแล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะคะพ่นเป็นคางสีดำแบบนี้นี่เองค่ะ Ford ทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่มไฟ แอล อี ดี นะคะสามจุดแบบนี้เท่ๆเลยนะคะพร้อมกับใส่ตัวครอบไฟหน้าด้วยนะคะครอบไฟหน้า Ranger สีดำค่ะไฟหน้าเขาก็จะเป็นทรง C-clamp เป็นไฟวิ่งตอนกลางวันนะคะส่องสว่างชัดเจนดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็น ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector นะคะไฟตัดหมอกนะคะก็เป็น ไฟ แอล อี ดี เช่นกันค่ะ ทางด้านล่างนะคะปกติก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าสั่งให้ทำพ่นเป็นสีดำด้านด้วยนะคะรุ่นสปอร์ตจะมีตัวห่วงลากจูงนะคะด้านหน้าอยู่แล้วสองตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างรถค่ะใส่คิ้วล้อนะคะขนาดหกนิ้วนะคะเป็นแบบหมุดเงินค่ะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ ตัวล้อแม็กค่ะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ต ลบนะคะ สี่สิบสี่ เลยนะคะของ Lenso ลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเงินตัวยางเนี่ยก็ใส่ยางของ Atlas นะคะเป็นยาง Mud Terrain นะคะซีรีส์ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ Mud Terrain ก็เป็นยางออฟโรดสายลุยนะคะดอกยางก็จะใหญ่ๆนะคะลึกๆประมาณนี้เลย จัดทรงนะคะหนุนหัวโช้คไปสองนิ้วค่ะตัวโช้คก็จะได้เป็นโช้ค monotube มาอยู่แล้วนะคะเป็นปีกนกแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ ได้มาจากโรงงานเลยนะคะตัวโช้คตัวนี้ monotube แล้ว เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะคะรุ่นสปอร์ตค่ะเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรคันนี้มี wrap สติกเกอร์นะคะครึ่งคันนะคะตัวหลังคาด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ wrap ครึ่งคันเลยนะคะ ตัวหลังคานะคะด้านบน ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะอันนี้เรา wrap ครึ่งคันกันเลยทีเดียว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ กระจกสีกาไฟนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้พร้อมเลยนะคะแล้วตัวรถเองเนี่ยสามารถจะสั่งล็อกรถนะคะแล้วก็กระจกพับให้ด้วยด้วยค่ะ ถ้าเราล็อกรถนะคะนี่กระจกพับให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะใช้กุญแจล็อกหรือว่าใช้มือนะคะนี่ปลดล็อกนะคะสอดมือแบบนี้รถก็จะปลดล็อกให้นะคะสติ๊กเกอร์ข้างรถนะคะเราก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมด้วย สวยๆแบบนี้เลยนะคะเบ้ารองมือจับติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ราวหลังคาติดให้เรียบร้อยค่ะมีลายด้านหลังนะคะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger แล้วก็แถบสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ sport bar นะคะก็ติดทรงของ Wildtrak นะคะยกของชุด Wildtrak มาใส่เลยนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายรุ่นสปอร์ตไฟท้ายเดิมๆเขานะใส่ตัวครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้เป็นครอบไฟสีดำนะคะพร้อมอักษรโลโก้ Ranger นะคะสีแดงบันไดเหยียบขึ้นนะคะ ข้างท้ายกระบะตัวรถนะคะก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กันชนท้ายมาในชุดตัวสปอร์ตจากโรงงานอยู่แล้วนะคะจะมีโลโก้คำว่าสปอร์ตเป็นตัวนูนแบบนี้มาให้จากโรงงานมือจับอยู่ด้านบนนะคะพร้อมไฟเบรกกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ ติดเพิ่มอะคริลิก Ranger นะคะสีดำเป็นตัวนูนให้กับลูกค้าด้วยนะคะมาได้มีสองฝั่งเลยเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของรถคันนี้กันค่ะใส่ก้อนรองนะคะหนุน นะคะใต้ แหนบนะคะตัวนี้ก็ยกไปสองนิ้วนะคะก้อนสีน้ำเงินที่เห็นนี่คือก้อนหนุนนะคะแล้วก็ตัวช่วงล่างของเขาเองเนี่ยก็จะเป็น เป็นแชสซีนะคะชิ้นเดียว แล้วก็โช้คอัพไขว้เป็นโช้คอัพแบบ monotube นะคะ แหนบซ้อนกันเป็นสี่แผ่นนะคะสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ด้านบนก็จะเป็นตัวกันกระแทกนั่นเองค่ะอีกชั้นหนึ่งนะคะ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างค่ะเดี๋ยวส้มพาไปดูข้างในกระบะกันนะคะ นี่ ตัวกระบะท้ายนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวผ่อนแรงด้วยนะคะกระบะท้ายเขาเองเนี่ยก็จะลึกถึงห้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเลยนะคะตัวนี้ก็สามารถบรรทุกของได้เยอะขึ้นนะคะมีตัวตะขอด้านหลังที่ลูกค้าสามารถจะเกี่ยวมัดสิ่งของได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะคะสามารถปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวได้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะเบามากๆเลยส้มถ่ายวิดีโอแล้วก็สามารถปิดฝาท้ายได้ด้วยมือเดียวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันต่อนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะหลังคาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะรุ่นนี้นะคะรุ่นสปอร์ตก็จะได้เบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเทาแบบนี้ค่ะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยค่ะเขาจะตกแต่งมาเหมือน คล้ายๆกับหนังเลยนะคะสวยเลยนะคะมือจับย้ายลงมาด้านล่างจับถนัดมือมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านล่างนะคะก็สามารถสอดเท้าเข้าไปใต้ที่นั่งได้นะคะเบาะก็จะรับขาได้ดีมากๆเลยนะคะกับสรีระของผู้โดยสารด้านหลังค่ะแอร์ตอนหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับตัวชาร์จไฟสิบสองโวลต์ด้วยค่ะ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของ คนขับบ้างนะคะ จะมีปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นตัว ล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถด้วยนะคะ เป้ารองมือจับนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนติดมาครบเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ แผงข้างนะคะ อันนี้ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีควบคุมกระจกนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ คู่หน้าก็จะเป็นแบบวันทัชกดครั้งเดียวกระจกลงให้เลยค่ะ มีตัวพับกระจกปรับองศากระจกลงด้านข้างนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นตัวปลดล็อกกระจกค่ะ แล้วก็ช่วยให้สามารถเติมน้ำมันนะคะ ได้ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ ไฟหน้าออโต้นะคะ มีฟังก์ชันไฟหน้าออโต้ด้วยหมุนมาที่ตัว A แบบนี้ ก็จะเป็นฟังก์ชันไฟหน้าออโต้นั่นเองค่ะ สามารถเพิ่มลดความสว่างหน้าจอได้นะคะ เพิ่มความสูงต่ำของไฟหน้าได้นะคะ ตัวที่วางแก้วน้ำจะยังไม่มีนะคะ รุ่นสปอร์ต นี้ก็จะเป็นดีไซน์ของตัวช่องแอร์เขานะคะ ตกแต่งด้วยงานเป็นสีแบบ ดำนะคะ ข้างในก็เป็นสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ ตัวรถเองนะคะ ก็จะเป็นระบบ Push Start Smart Key ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถจะเอากุญแจวางไว้ในรถได้เลยนะคะ แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่ม Start แบบนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอนะคะ การขับขี่ขนาด แปด นิ้วค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็หุ้มหนังปรับได้สี่ทิศทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมตัวหน้าจอนะคะ การขับขี่รวมทั้งวางโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์ด้วยนะคะ พวงมาลัยด้านซ้ายก็จะควบคุมตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอกลางจะเป็นระบบปฏิบัติการนะคะ ซิงค์ สี่ เอ นั่นเองค่ะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ มีแอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ มีแอร์ มีตัว Max Air นะคะ ก็คือเวลาเราจอดรถตากแดด เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ด้วยนะคะ จะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเย็นเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จไฟนะคะ แบบไร้สายวางแล้วก็สามารถชาร์จไฟได้เลยค่ะ ช่อง ยู เอส บี Type C มาให้ครบเลยนะคะ คันเกียร์เกียร์ออโต้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะคะ ปรับนะคะ เลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ M นะคะ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้ แล้วก็เราสามารถจะเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกดตัวนี้นะคะ แล้วดูที่หน้าจอค่ะ ก็จะเลือกโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นได้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพการขับขี่ของลูกค้าเลยนะคะ มีช่อง ยู เอส บี Type C นะคะ ตรงกระจกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านบนหลังคาก็จะมีตัวเก็บ แว่นนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ มือจับนะคะ มีทั้งสองตำแหน่งเลยนะ ด้านคนขับผู้โดยสารนะคะ หรือว่าบนศีรษะข้างบนก็มีเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ตัวเบาะเองนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่าสปอร์ตแบบนี้มาให้เลยนะคะ เบาะคนขับปรับได้หกทิศทางค่ะ เบาะหนังดำเดินได้สีเทาค่ะ ปรับพนักเอนนะคะ ปรับสูงต่ำ แล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวเหล็กด้ามเหล็กตัวนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ กับรุ่นสปอร์ตนะคะ เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ใครชอบรถแต่งหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ แต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักแชทไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าทักแชทนะคะ inbox เข้ามาก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ